สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ให้ศูนย์กับหนึ่งนะครับมามาศูนย์สองนะ ศูนย์สองนะครับเข้าศูนย์สองนะชุดวินเข้าไหมหกแปด ไปไม่ถึงหกแปดเนาะอืมแปดศูนย์สองนะครับอืมเมื่อวานนี้ ก็เข้าแต่ ศูนย์ให้ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์นะครับประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ว่าเข้ามาชมนะทุกๆทุกๆเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดินทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆเฉยๆนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะท่านชอบก็ค่อยจัดไปนะครับ อ่ามาดูกันเลยสามเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เด่นสาม รองสี่นะ เด่นสามรองสี่นะครับ สามสี่วินจับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่กันไปเลยนะครับ สามเจ็ด สี่เจ็ด สามแปด สี่แปด สามเก้า สี่เก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ อ่าเราเน้นที่สามเราก็มาดูแถบสามเนี่ยนะครับแถบสามนะ ส่วนตัวรองก็คือสี่นะครับ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามนะครับสี่อยู่ราวนี้เนาะ ครับเดี๋ยวจะแคปหน้าจอก่อนนะครับ จดเอาไปด้วยนะครับใครแคปหน้าจอทันก็แคปไปเลยช่วงนี้แหละ โอเคครับ อ่ะจดเลยทัน อ่าตามนะครับโอเคนะ ตามนี้เลยนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ตัวรองนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามนะครับ ประมาณนี้ครับ เด่นก็อยู่ราวๆนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัวรองนะครับทางนี้นะครับ ทางนี้นะครับ ส่วนชุดวินทางนี้นะครับ รูดวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ครับโอเคครับ ครับตามนี้เลยนะครับลาว วี ไอ พี นะ กดทันนะ ครับโอเคครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จน มั่งคั่ง มั่งมี